อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวใส่ขวดเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ
เช้านี้นะคะ8โมงเช้าแจ้งข่าวนะคะ สามารถลงทะเบียนได้แล้วทั้งทางแอปเป๋าตังหรือว่าจะเป็น www คนละครึ่ง .com ก็ได้นะคะ จากที่เมื่อเช้านี้นะคะ6โมงเช้าทุกคนอาจจะรีบตื่นมาเพื่อที่จะมาลงคนละครึ่งนะคะ ปรากฏว่าเมื่อตอนเช้า6โมงนะคะ ถ้าใครที่ลงทะเบียนทางแอปเป๋าตังเนี่ยอาจจะลงไม่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดลงทางคนละครึ่งเนี่ยลงได้ฉิวสบายมากเลยนะคะ เพราะแต่ว่าตอนนี้เมื่อกี้เนี้ยเราเปิดเข้าไปดูนะคะ แอปเป๋าตังก็สามารถลงทะเบียนได้แล้วนะคะ แล้วก็จะแจ้งข่าวเพราะว่าบางคนยังไม่เข้าใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่นะคะ คนที่เคยมีคนละครึ่งเฟส1เฟส2ที่ก่อนหน้านี้บางช่องทางอาจจะแจ้งข่าวไปนะคะว่าแค่กดยืนยันตัวตนเพื่อรับสิทธิ์ อันนี้ไม่จริงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าที่เคยมีเฟส1เฟส2แล้ว หรือว่าคนใหม่ทุกคนจะต้องลงทะเบียนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับสิทธิ์ 3,000 บาทนะคะ อันนี้อย่าลืมช่วยกระจายข่าวไปให้เพื่อนๆ ให้พ่อแม่พี่น้องทราบกันด้วยนะคะว่า ทุกคนไม่ว่าจะเคยได้รับสิทธิ์แล้ว หรือว่ายังไม่เคยได้รับสิทธิ์แล้วอยากจะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง .com นะคะ ทุกคน จะต้องเข้าไปลงทะเบียนที่แอปเป๋าตังหรือ www คนละครึ่ง .com ก็ได้นะคะ ณ เวลานี้นะคะ 8:10 น.ตอนนี้ เท่าที่เราเข้าไปเช็คดูเมื่อกี้นี้ยังเหลืออีก 17 ล้านสิทธิ์นะคะ อย่าลืมรีบเข้าไปลงทะเบียนกันนะคะ สามารถลงทะเบียนได้จนถึงวันนี้ 14 มิถุนาตอน 4 ทุ่ม ถ้าสิทธิ์เต็มก่อนเขาก็จะตัดปิดตอนนั้นเลยนะคะ นอกจากว่าสิทธิ์เหลือถึงจะไปเปิดให้ลงทะเบียนใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้รีบลงกันก่อน วันนี้ก็ลงง่ายมากๆเลยนะคะ กดเข้าไปปุ๊บนะคะ เขาก็จะให้เรากรอกชื่อเลขบัตรประชาชนแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ แต่อย่างที่บอกนะคะ ตรงเบอร์โทรศัพท์เนี่ยสำคัญมากเลย เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะส่ง OTP กลับมาให้เรา เพราะฉะนั้นเบอร์โทรศัพท์ที่กรอกจะต้องเป็นโทรศัพท์เครื่องที่อยู่ในมือเราเท่านั้นนะคะ เพราะว่า OTP รอบนี้มาเร็วมากๆเลยนะคะ เมื่อเช้าเราก็ได้ลองลงเรียบร้อยแล้วนะคะ พอ OTP กรอกกลับเข้ามา ก็ให้เรากรอกลงไปในช่องที่เขาให้กรอกนะคะ อย่าลืมว่า OTP จะเป็นเลข 6 ตัวนะคะ เป็นตัวเลขเท่านั้น อันที่เขียนรหัสอ้างอิงไม่ใช่นะคะ พอเรากรอกเสร็จเรียบร้อย เขาก็จะให้เรารอรับ SMS ยืนยัน แต่ SMS ยืนยันจะไม่ได้ได้ทันทีนะคะ จะได้หลังจากยืนยันแล้วภายใน 3 วันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ระหว่างนี้เราก็รอดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งแอปเป๋าตังสำหรับคนที่ยังไม่มีนะคะ แต่คนที่มีแอปเป๋าตังอยู่แล้ว ตอนนี้ก็แค่รอ SMS ยืนยันนะคะ แล้วเดี๋ยวพอเราได้ SMS โหลดแอปเป๋าตังมา คนที่ยังไม่เคยมีแอปเป๋าตังก็เข้าไปยืนยันตัวตนนะคะ โดยการสแกนใบหน้านะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครสแกนไม่ผ่านไม่เป็นไรนะคะ ก็คือนำบัตรประชาชนไปที่ตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทย หรือว่าจะไปที่ธนาคารก็ได้ แต่อันนี้ต้องให้เรารอได้รับ SMS ก่อนนะคะว่าเราได้ร่วมโครงการคนละครึ่งนะคะ แล้วโครงการคนละครึ่งจะเริ่มใช้ก็คือวันที่ 1 กรกฎาคมนะคะ ยังไม่ได้ใช้ในตอนนี้สำหรับโครงการคนละครึ่ง รอบนี้จะแบ่งออกเป็น 2 ช่วงนะคะ คือเราจะได้รับเงินคนละ 3,000 บาทจริง แต่ว่าเขาจะให้เป็น 3 ช่วงเวลานะคะ คือ 3 เดือนแรกกรกฎาสิงหาและกันยาจะเข้าให้ 1,500 บาท แล้วก็ตุลาพฤศจิกาธันวาก็จะเข้าให้อีก 1,500 บาทนะคะ ถ้าเราใช้ในรอบ 3 เดือนแรก 1,500 บาทที่ให้มาใช้ไม่หมด อันนี้สามารถเก็บทบไปใช้ใน 3 เดือนหลังได้นะคะ แล้วก็การใช้ก็คือวันละไม่เกิน 150 บาท ไม่จำเป็นต้องใช้ให้ครบ 150 บาทก็ได้นะคะ อันนี้วันนี้เราก็เลยมาแจ้งข่าวก่อนว่าตอนนี้สามารถลงทะเบียนได้แล้ว ทั้งทางแอปเป๋าตังหรือจะลงทาง www.konlakhrueng.com ก็ได้ แล้วรอบนี้ลงง่ายมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนช่วยกระจายข่าวไปนะคะ ทุกๆท่านจะได้รับสิทธิ์คนละ 3,000 บาทนะคะ ใช้ได้ยาวๆเลยไปถึงสิ้นปีนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารที่เราจะนำมาเสนอต่อไปด้วยค่ะ